ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า เครือเก่ากลนบ่ได้ หาเครือใหม่ก็บ่มี โอ้ บ่คล้องบ่จองเขาเนาะ จั่งซี้แหละครับพี่น้อง คนบ่ถนัดนะครับ ถนัดเว้าบทเจ้าบทเจ้ากลอนก็บ่คือดอก โอ้ บ่เป็นตาเฮ็ดดอก เอามาเว้าเรื่องงัวซะเนาะ มันจั่งสมเจ้าของ อย่าสิไปเป็นนักปราชญ์คือผู้อื่นเนาะนะครับ มาเป็นผู้เลี้ยงงัวนี่นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวคือกันนะครับ อันดินนี่ล้มลมตัวครับ เพราะว่าพายุก็เพิ่งผ่านไปนะครับ ความลมก็ยังอยู่ บัดนี้แนวสิมานำความลมความจื้นนี่ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับโรคเด้อครับ บัดนี้โรคอีหยังเนี่ย คือโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ ตอนนี้ มื้อนี้วันที่ 29 แล้ว 29 กันยานะครับ มันจะจักหน่อยก็เป็นปลายฝน ตุลานี่ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ โรคระบาดก็คือเริ่มมาก็คือปากเท้าเปื่อยนะครับ ป๋าโกก็ขอแนะนำให้พี่น้องฉีดวัคซีนนะครับ ให้วัคซีนนะครับ ก็คือเฮาบางที่คันเฮาอยู่ใกล้ปศุสัตว์อำเภอเฮา เฮาก็ไปขอเพิ่นได้เด้อครับ เอากระติกน้ำใส่น้ำแข็งไป เพิ่นก็สิเอาให้ เฮาก็มาให้ คันฉีดบ่เป็นก็ให้หมอ หมอนำบ้านเฮาล่ะครับ เพิ่นมาฉีดให้ก็บ่น่าสิเกิน 20-30 บาท บางหม่องก็ 30 40 50 นี่แหละครับ เพิ่นฉีดให้นะครับ นะครับ ป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ บัดมานี่สิมาพามาเบิ่งนะครับ นี่ครับ มีแต่ตัวแม่ แม่พันธุ์นะครับ ผู้นี้ก็ใกล้สิคลอดแล้วนะครับ สังเกตมีนี่ไหลออกมาแล้วครับ ท้องก็ยุบ นมก็ใหญ่บวมแล้วครับ เบิ่งครับ นมใหญ่แล้ว ผู้นี้ท้องซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ อายุครรภ์ก็ 9 เดือนกับ 1 มื้อแล้ว ผู้นี้ก็ผสม K68 ไว้ครับ เพิ่งหย่าลูกออกไปนะครับ ให้ลูกเซานม แม่ก็เริ่มสิอ้วนครับ ตอนนี้ผสมแล้ว K68 ผู้นี้ก็ทับโตไปแล้วครับ แม่ท่อมนะครับ ทับโตไปแล้วนะครับนี่ ผู้นี้เพิ่งหย่าลูกออก บ่ทันได้ทับ นี่ครับ แม่บอดก็เอาลูกออกแล้วครับ บ่ทันได้ทับคือกัน เพิ่งหายจากลัมปีสกินนะครับ หายตัวโดนแล้วล่ะ หายตั้งแต่เดือน หลายเดือนแล้วครับ แต่ว่าร่องรอยก็ยังมีห้อยอยู่ครับนี่นะครับ นะครับ แม่บอดครับ นะครับ ต่อไป ตัวต่อไปครับ น้องจอยครับ ลูกกำพร้าประจำทีมงาน ประจำคอกป๋าโก เกิดมาบ่มีแม่ แม่ตาย เลี้ยงมาเป็นลูกที่สองครับ ตั้งท้องเนาะ K68 พุ่นในท้องนี่ ผู้นี้น้องแก้ม ลูกน้อยๆอยู่ครับ ลูกกินนมอยู่ ผู้นี้เป็นงัวหู ซึ่งเกิดอยู่นี่นะครับ นี่ ลูกแรกคือกันนะครับ เป็นสาวเฒ่า อายุ 4 ปี จังได๋จังตั้งท้องได้ครับนี่ ตั้งท้องได้แล้ว 6 เดือนนะครับ ผสมโตนะครับ ผสมหลอดบ่ติด ผสมโตเทื่อเดียวครับติดนะครับ วันหน้าจั่งสิว่ากันใหม่ วันนี้เอาลูกผสมโตไปซะก่อนนะครับ เอานะครับพี่น้อง ผู้ที่มักเลี้ยงงัวนะครับ ป๋าโกก็ขอแนะนำ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวให้ฉีดวัคซีน ให้วัคซีนนะครับ ป้องกันปากเท้าเปื่อยนะครับเนาะ ป๋าโกก็ให้ไปแล้ว วัคซีนอันหนึ่ง ฉีดเทื่อหนึ่งบ่แม่นสิคุ้มได้ 6 เดือนบ่ครับ ตามที่หมอเพิ่นบอกผมเนาะ ไปขออยู่ปศุสัตว์เด้อครับ ป๋าโกก็ไปขออยู่ปศุสัตว์มาฉีดแล้วนะครับ แล้วก็ให้หมอเพิ่นมาฉีดให้อยู่เฮือนนะครับ นะครับ บัดนี้ ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย โรคมันมาแต่ไส พาหะนำโรคมันมาแต่ไส บางอันนี้ก็มานำลม หรือว่ามานำสัตว์ตัวที่เป็นมาแปดกันนะครับ หรือว่าอันหนึ่งก็คือนกกระยางขาวด้วยครับ ที่บินมาจากแหล่งอื่นนะครับ มันอาจจะไปจับเจาะงัวตัวที่เป็นโรคแล้ว ก็มาจับมาเจาะงัวเฮา อาจสิติดเชื้อพวกปากเท้าเปื่อยนี่เลยนะครับ ให้ระวังโรคนกกระยางขาวพวกนี้ครับ ให้พี่น้องไล่มันหนีครับ อย่าให้มันใกล้งัวเฮานะครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ป๋าโกพาพี่น้องมาเบิ่ง มีแต่ตัวแม่พันธุ์นะครับอยู่นี่นะครับ อันพี่น้องอยากสิได้สนใจนะครับ อยากสิมาสอบถามป๋าโกหรือมาเยี่ยมมายาม บางทีอาจสิได้แบ่งปันกัน คืออยากได้อีหลี หรือจั่งใดจั่งว่ากันครับ นี่ป๋าโกก็สิแบ่งอยู่พี่น้องอยู่นะครับ จั่งมาเบิ่งครับ นะครับ จั่งเข้ามาหาป๋าโกอยู่คอกป๋าโกเกษตรฟาร์ม หรือโทรสอบถามป๋าโกได้ครับ 083 145 4923 นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดหน้าหนาว เตรียมพร้อมนะครับพี่น้อง สำหรับอาหารให้งัวหน้าแล้งนี่ก็ป๋าโกใส่ข้าวโพดสับด้วยครับ สั่งมาตะพุ้นละทางศรีสะเกษเพิ่นมาส่งนะครับ นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับแล้งนี้นะครับ เฮาเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ป๋าโกก็เตรียมจักหน่อยก็สิไปเกี่ยวข้าวอัดเฟียงไว้ แล้วก็เตรียมข้าวโพดสับไว้ให้กินยามแล้ง เพราะว่าหญ้าคงสิบ่พอแล้วครับ ยามแล้งมันหญ้าบ่เกิด สวนหญ้าก็สิแห้งนะครับ เพราะว่าป๋าโกก็บ่มีน้ำสิหดนะครับ จั่งฉะนั้นจั่งบอกพี่บอกน้อง ผู้ที่เลี้ยงงัวแบบธรรมชาติแบบเลี้ยงเองคือป๋าโกนี่นะครับ ให้เตรียมตัวให้พร้อม ปีนี้ป๋าโกมีแนวข้าวโพดอยู่ครับ แนวข้าวโพดปลูกให้งัวนะครับ สำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ ป๋าโกส่งให้ฮอดบ้านเด้อ ส่งให้ฮอดบ้าน ผู้ละ 5 โล 10 โลก็ส่งเบิดแหละครับ ไปปลูกไว้นำไฮ่นำนา หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาฟ้าวไถแล้วก็ฟ้าวปลูกเลยครับ มันสิเกิดขึ้นพอดีพอดีเลย 50 60 มื้อ เฮาสามารถเกี่ยวให้งัวเฮากินได้เลยครับ งามพร้อมครับ ข้าวโพดบ่แพงครับ กิโลละ 30 บาทนะครับเนาะ เป็นเมล็ดพันธุ์เกิดดีพร้อมนะครับเนาะ โทรหาป๋าได้เลยนะครับ ค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับ กิโลละ 30 บาท 4-5 โลก็สามารถโทรมาสั่งได้เด้อครับเด้อ เนาะครับ เอาไปปลูกหรือว่าอยากฮู้วิธีปลูก เบิ่งในคลิปป๋าโกเด้อ ปลูกจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ คลิปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่นะครับ มื้อนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ